เอาออกนิดเดียวนะพี่
ไอ้ป๊อป ทำไมมึงไม่จ่ายค่าบ้าน มึงเอาเงินไปทำอะไรฮะ
ก้อยตุ่นมันยืมไปจ่ายค่าเทอมให้ลูก
เฮ้ย ตัวเองทำงานได้วันละ100 200ยังกล้าเอาเงินไปให้คนอื่นยืมอีกเหรอ สมองมีปะฮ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 ะ
เฮ้ย
เฮ้ย มาเก็บเงินกูเว้ย
ไปเก็บที่อื่นไม่เห็นเหรอคนกำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยกูไม่ได้กู้
เธอไม่ได้กู้แต่ผัวเธอกู้
ไอ้บ๊อบมึงแอบไปกู้เงินเข้ามาเหรอ มันไปกู้มาเท่าไหร่
5,000
5,000เฮ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดย์ นี่มึงไปกู้เงินเขามามึงคิดเหรอว่ามึงจะมีปัญญาชดใช้เขาอะไอ้ควาย
บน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  พี่ มึงเคยคิดที่จะช่วยกูทำมาหากินบ้างวะ ดีแต่พูด มึงโดนหวยกินมากี่รอบเนี่ยให้กูพูดไหมไอ้เซน ติดหนี้เจ้ามือไม่มีเงินจ่ายอ่ะ
หวยมันก็ต้องมีได้มีเสียเปล่าวะ ที่ตอนที่กูได้อะไม่เห็นมึงมาบ่นเลยยังจะขอเงินกูไปกินเหล้าอยู่แล้วมาบอกว่ากูไม่ช่วยทำมาหาแดก
จ่ายหนี้ก่อนเว้ย
อย่าเสือก นี่ แล้วเรื่องบ้านอะใครดูแลเสื้อผ้าที่มึงใส่อยู่เนี่ยใครซักให้กับข้าวที่มึงแดกทุกวันอะใครหาให้มึงแดก
เมียคนอื่นยังไม่บ่นเท่ามึงเลยไอ้ซิน
ผัวคนอื่นมันก็ไม่เฮงซวยเหมือนมึงเหมือนกันไอ้ป๊อก
เฮ้ยหยุด เถียงกันอยู่ได้ คนอื่นมันก็เหนื่อยเหมือนกันหมดอ่ะ สรุปมึงยังไม่มีจ่ายใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวกูจะมาเก็บใหม่ เฮ้ย แล้วไปติดเจ้ามือหวยเท่าไหร่วะ
500จ้ะ
500เหรอวะ อ้าวเอาไปจ่าย
ขอบคุณค่ะ
แล้วรอบหน้าอย่าให้เห็นว่าทะเลาะกันอีก
ครับ
ไปแบงค์
โอ้ยโคตรเท่ อ้าวหัวกูอยู่ไหนวะ อ้าวผมไปไหนวะ
บับ แพ้แกว้าวแพ้บ่อยยังเลยกูเนี่ย มึงนี่ชนะบ่อยนะเนี่ย อีกรอบปะล่ะได้ มา พับ แพ้แล้วกูแพ้แล้ว ก็ยกสิ
มึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะป๊อปกูจะพามึงไปบำบัด
บำบัดเลยครับเมียครับเขามีแต่บำเหน็จ
ก็ติดเหล้าจนเพี้ยนแบบนี้ไง
ติดเหล้าใครบอกกูติดเหล้ากูซื้อโสดครับ
มึงไม่ติดเหล้า แต่มึงกินตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยนะ
ถ้ากินเหล้าทุกวันเรียกติดเหล้าและกินข้าวทุกวันเนี่ยเขาไม่เรียกติดข้าวหรอวะ <laughs> เชฟเชฟเชฟ
ป๊อป ทำไมวะ ทำไมแม่ง มึงไม่เหมือนตอนแรกที่เราคบกันวะ
มึงก็เหมือนกันเลยไอ้ซีน ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่จู้จี้ ไม่ขี้บ่นค่ะ
ผมจะกลับบ้านตรงเวลานะ
ฉันจะเป็นแม่บ้านที่ดีนะคะ ให้
อ่ะ ผมให้เงินเดือนคุณหมดเลยนะ
ฉันจะใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ มึงไปไหนมาไอ้ป๊อป
ผมไปกินเหล้าบ้านเพื่อนมา
ฉันไปงานขึ้นบ้านใหม่อีเอมา
ไม่ได้ถามซะหน่อยว่าจะไปไหน ไม่ถามอะไร เฮ้ยเดินเบียดดิ อ่ะ เดือนนี้เอาไปแค่นี้พอนะ
อะไรวะแค่นี้จะไม่พอใช้อะไร
ก็ลูกค้าไม่ค่อยมีนี่หว่าข้าวหลังมันก็ช่วยกันทำมาหาแดกบ้างดิวะ
เอ้าในที่แรกมึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอว่ากูไม่ต้องออกไปทำงานอยู่บ้านก็พอ
แล้วเงินมันพอแดกไหม
ก็มึงเอาเงินไปกินเหล้าหมดไงป๊อป
คนมันก็ทำงานเหนื่อยๆมันก็ต้องคลายเครียดบ้างบุวะมึงไม่เคยออกไปทำงานหาเงินเนี่ยมึงไม่รู้อะไรหรอกไอ้ซิน
เออ เดี๋ยวคราวหน้ากูจะไปหางานทำเองเว้ย
เออ
เฮ้ย3 3 3 7 3 7 3 7 3 7 0เว้ยโอ้ยจด370เฮ้ย สาธุ370จดยัง
ซื้อ100
โอ้ยป๊อป เราหมดแล้วไปต่อดีกว่า
ตอนไหนไอ้ ตุ่นมึงพากูลุกก่อน
ไป
เดี๋ยวร้านมาสีปิด
ไปแล้ว
มึงก็พาไปดิ
มึงอะพา
พาไปดิ
มึงไปกินเหล้ามาอีกแล้วใช่ไหมไอ้ป๊อป วันวันคบแต่เพื่อนชั่วๆไอ้ตุ่นนั่นน่ะ
มึงดีตายเลยไอ้เซนมึงกับเพื่อนมึงอะแทงหวยทุกวันเลย037 730หาไม่ถูกสักตัว
นี่มันกล้าว่ากูเหรอ
เออ มึงผลักหัวกูผลักมึงได้
เออ มึงกล้าทำผู้หญิงไอ้ป๊อป
เอากูก็ผลักกันดิเอาต่อยกูเอามาดิก็เอาดิก็ตีกู
ต่อยท้องมึงนะ
เอากูตีกูคืนนะ
จะโกนเสียงดังทำไมวะ
เอ้ยก็ไปเอาผืนใหม่ดิหนาวอ่ะ
ก็จะเอาผืนนี้อะทำไมอะ
ไปเอามาใหม่ดิก็ผมก่อน มา เอ้ย
ความจริงเราสองคนอะ ก็ไม่มีใครเหมือนเดิมเลยเนาะ ว่าไหม
ผมก็ทำตัวแย่ อย่างที่คุณว่าจริงๆนั่นแหละ เราก็ ไม่ได้นั่งคุยกันนั่งปรับทุกข์กันแบบนี้มานานแล้วเนาะ
อืม ก็คงเป็นเหมือนที่เฮียคนนั้นเขาบอกอะ ว่าต่างคน ก็ต่างเหนื่อย
งั้น เรามาเริ่มต้นใหม่ปะ ต่างคน ต่างปรับเข้าหากัน ให้เหมือนกับตอนแรกๆที่เราคบกันใหม่ๆไง
อืม เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
น้องสาวชื่ออะไรครับ พี่ชื่อป๊อปนะ
ไอ้บ้า
สรุปชื่ออะไรอ่ะยังไม่ได้คำตอบเลย
ชื่อซินค่ะ